สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กพูดดังไม่ได้คนเยอะมาก ลูกค้าเต็มบ้านเลยวันนี้วันเสาร์หนุ่มหล่อมาเซอร์ไพรส์นะคะน้องไมค์ พิรัชต์นะคะ ไปไหนมาครับ
ไปจีนครับเพิ่งกลับมาเมื่อวาน
กลับมาเมื่อวาน
ฮะ
ผมน้องหลุดเพราะว่าน้องอ่ะ เอ่อสระผมสงสัยจะโดนขยี้ด้วยตัวเองใช่ไหมแล้วมันหลุดใช่ไหมครับ
ใช่
โคนมันขาดดูดิโคนนิดนึง วันนี้พี่แจ็คจะเก็บความยาวไว้เท่าเดิมแต่จะเล็มออกนิดเดียวทางนี้นะคะ โอเคดูข้างๆนิดนึงไหมครับเปิดข้างๆไหม
เอ่อไม่ต้อง
ไม่ต้องข้างๆไม่เอานะครับ เอาตรงนี้นิดเดียวที่โคนๆแล้วก็เก็บตรงนี้เอาไว้โอเค มาเดี๋ยวพี่จะจัดให้แป๊บเดียว แล้วมาทำสีด้วยทำให้มันมืดลงมาเดี๋ยวเจอกันนะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะน้องอิ๋วทำสีผมให้นะคะก็จะหลุดง่ายใช่ไหมเพราะว่าเกล็ดผมมันเปิดนะคะ นิดนึงค่ะอ่ะเห็นไหมสีสวยแล้วก็ น้องไหมจะฝากอะไรไหมให้ให้แฟนคลับหนูติดตามหนังจีนของหนูอ่ะ
เอ่อก็ไปถ่ายละครจีนกับหนังจีนอยู่ครับผมก็ ก็เร็วๆนี้แหละมั้ง
ก็ใช่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมถ้าแปลเป็นไทยอะไรคะถ้าแปลเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ย
แปลเป็นไทยก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จะแปลว่ายังไงมันยาวมาก
มันยาวมากเสียงเนาะเสียงหล่อมากเนาะน้องไม้เนาะโอเคค่ะอย่างนั้นหนูมองมองกล้องที่ลูกหอมแก้มหนึ่งอืมโอเคค่ะ